กองซุนจ้านเป็นขุนศึกที่เก่งกาจผู้หนึ่ง มีชื่อเสียงและเกียรติภูมิสูงมากในดินแดนภาคเหนือ ก่อนที่จะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างให้อ้วนเสี้ยวไป แม้ว่ากองซุนจ้านจะมีฝีมือในการรบ มีขุนพลในสังกัดและกองกำลังที่เก่งกาจไม่แพ้ใคร แต่สิ่งที่กองซุนจ้านด้อยทักษะทั้งที่จะเป็นต้องมี ก็คือความเจนจัดในกลโกงด้านการเมือง เรียกได้ว่าเป็นเสือในสนามรบแต่เป็นหมูในสนามการเมือง กองซุนจ้านเป็นเพื่อนร่วมรุ่นพี่ที่เรียนร่วมสำนักกับเล่าปี่มาตั้งแต่เดิม ในยุคที่โจรโพกผ้าเหลืองครองเมืองนั้น กองซุนจ้านเคยใช้ทหารเพียง 20,000 ถล่มทัพผ้าเหลืองที่มีถึง 300,000 คน ล้มตายกันย่อยยับ จนกล่าวกันว่าเลือดย้อมแม่น้ำจนเป็นสีแดงไปทั่ว กองซุนจ้านได้ปกครองเมืองปักเป้ง มีอิทธิพลในแถบภาคเหนือของแผ่นดินในขณะนั้น มีผลงานในการนำทัพปราบปรามชนเผ่านอกด่านต่างๆ ช่วยเหลือราชสำนักได้มากมาย ต่อมากองซุนจ้านก็คุมกองทัพไปร่วมในทัพพันธมิตร 18 หัวเมือง คราวที่ระดมพลกันเพื่อโค่นล้มตั๋งโต๊ะ แต่แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะทัพพันธมิตรแตกกันเสียก่อน เห็นได้ว่ากองซุนจ้านนั้นมีฝีมือในการรบทัพจับศึกพอตัว แต่เพราะความอ่อนหัดต่อกลโกงการเมือง ทำให้เขาเกิดกรณีพิพาทกับอ้วนเสี้ยว ต้องกลายเป็นคู่แค้นที่ฟาดฟันกันมาอย่างยาวนานจนในที่สุดกองซุนจ้านเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ อ้วนเสี้ยวจึงเข้าครองตำแหน่งจอมคนแดนเหนือแทนที่ ความบาดหมางระหว่างอ้วนเสี้ยวกับกองซุนจ้าน เริ่มขึ้นเมื่ออ้วนเสี้ยวซึ่งครองเมืองโฮ่หลาย ต้องการจะยึดครองเมืองกีจิ๋วซึ่งปกครองโดยฮันฮก นับกันตามลำดับการปกครองแล้ว เมืองโฮ่หลายก็อยู่ภายใต้การปกครองของกีจิ๋วซึ่งเป็นเมืองเอก และฮันฮกก็เมตตาอ้วนเสี้ยวโดยการส่งเสบียงไปให้ใช้เสมอ เมื่อเห็นว่ากีจิ๋วอุดมสมบูรณ์อ้วนเสี้ยวจึงต้องการยึดครองมาเป็นของตนมากกว่าการรอรับการสงเคราะห์เสบียงอยู่เรื่อยๆ จึงส่งหนังสือลับไปดีลกับกองซุนจ้าน ว่าจะขอร่วมมือกันตีกีจิ๋วของฮันฮก หากสำเร็จก็จะแบ่งเมืองกันคนละครึ่ง กองซุนจ้านรับข้อตกลงทันที เพราะเห็นว่าเงื่อนไขดีมีผลประโยชน์ลงตัว แต่อ้วนเสี้ยวกลับเดินเกมเหนือชั้น โดยการส่งหนังสืออีกฉบับถึงฮันฮก แจ้งว่ากองซุนจ้านส่งหนังสือมาชวนตนให้ร่วมกันยกทัพมาตีกีจิ๋ว ฮันฮกรู้ว่าทหารของกองซุนจ้านนั้นกล้าแข็ง ซ้ำในเวลานั้น เล่าปี่สามพี่น้องก็ไปอาศัยอยู่กับกองซุนจ้านด้วย กองทัพกองซุนจ้านยกมาจึงเกรงว่าจะต้านทานไม่ไหว ฮันฮกเห็นอ้วนเสี้ยวเป็นมิตรที่ดีอุตส่าห์ส่งสารมาเตือนและตนเองก็เป็นผู้มีบุญคุณในฐานะที่ส่งเสบียงให้บ่อยๆ จึงเชิญอ้วนเสี้ยวเข้าเมืองกีจิ๋วร่วมรับศึกกองซุนจ้าน จนอ้วนเสี้ยวอาศัยโอกาสนี้ยึดเมืองกีจิ๋วปลดฮันฮกและขุนนางเดิมในกีจิ๋ว ตั้งคนของตัวเองเข้าแทนในทุกตำแหน่งได้กีจิ๋วมาโดยไม่เปลืองกำลังแต่อย่างใด กองซุนจ้านเมื่อทราบเรื่อง ก็ส่งกองซุนอวดน้องชายมาทวงสัญญาที่อ้วนเสี้ยวเคยให้ว่าจะแบ่งกีจิ๋วกันคนละครึ่ง อ้วนเสี้ยวกลับตอบว่าให้กองซุนอวดไปเรียกพี่ชายมาคุยดีกว่า ระหว่างทางที่กองซุนอวดเดินทางกลับ อ้วนเสี้ยวให้ทหารปลอมเป็นคนของถังโต๊ะไปลอบสังหารกองซุนอวด ทว่าเรื่องนี้ไม่อาจปกปิดกองซุนจ้านได้เขารู้ว่าใครคือผู้บงการตัวจริงที่ฆ่าน้องชาย และโฉมหน้าที่แท้จริงของอ้วนเสี้ยวนั้นขี้ช่อเพียงใด กองซุนจ้านยกทัพกระจันบานกับอ้วนเสี้ยวที่ริมแม่น้ำพวนโฮเกิดเป็นสงครามสะพานศิลาที่โด่งดังความทราบถึงเมืองหลวงจึงมีราชโองการให้ทั้งสองหย่าศึก นับแต่นั้นกองซุนจ้านกับอ้วนเสี้ยวก็ผูกพยาบาทกันต่อเรื่อยมา ต่อมาเมื่ออ้วนเสี้ยวเปิดศึกใหญ่กับกองซุนจ้านกองซุนจ้านเน้นเกมรับในบ้านไม่เน้นการส่งกำลังไปยันข้าศึกยังพื้นที่ห่างไกล ความเชื่อเช่นนี้เป็นเพราะกองซุนจ้านคิดว่าเจ้าเมืองบริวารจะไม่รบเต็มกำลังเพื่อเขา การส่งกำลังออกไปเท่ากับเป็นการแบ่งกำลังในการป้องกันเมืองปักเป้ง หากแพ้ต่ออ้วนเสี้ยวทหารที่ส่งออกไปก็สูญเปล่าสู้ตั้งรบนิ่งๆในเมืองดีกว่า กองซุนจ้านให้ปลูกหอคอยสูง20 วา กวาดโกยเสบียงอาหารภายนอกมากเก็บไว้ในเมือง จัดทหารขึ้นรักษาป้อมค่ายอย่างมั่นคงการบยืดเยื้อแรมปี ด้วยความเชื่อว่ากำแพงเมืองปักเป้งทนทายาทไม่มีทางที่อ้วนเสี้ยวจะหักทำลายลงได้ อ้วนเสี้ยวหันไปที่เมืองเล็กๆรายรอบ พวกเจ้าเมืองก็ส่งหนังสือขอความช่วยเหลือมายังกองซุนจ้านแต่กองซุนจ้านกลับปฏิเสธ ทำให้เหล่าเจ้าเมืองต่างถอดใจยอมแพ้ต่ออ้วนเสี้ยว อ้วนเสี้ยวสามารถยกทัพมาล้อมรอบกำแพงเมืองปักเป้ง แต่ด้วยการเตรียมพร้อมของกองซุนจ้านอ้วนเสี้ยวก็ไม่สามารถเอาชัยเหนือเมืองปักเป้งได้ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ขณะนั้นกองซุนจ้านมีหนังสือไปกราบทูลต่อรัฐบาลกลางของฮ่องเต้ ซึ่งมีโจโฉเป็นนายก ให้ส่งทัพมาช่วยตีกระหนาบทัพอ้วนเสี้ยวแต่พลนำสารกลับโดนทัพอ้วนเสี้ยวจับไว้ได้ เรียกว่ากองซุนจ้านเป็นคนโลกสวยก็ย่อมได้ เขาไม่รู้ตื้นลึกหนาบางว่าที่อ้วนเสี้ยวยกทัพมารุกรานอย่างเอิกเกริกได้นั้น ส่วนหนึ่งพระราชสำนักออกหนังสือรับรองให้ว่าการบุกของอ้วนเสี้ยวมีความชอบธรรมการส่งหนังสือไปขอความช่วยเหลือจากราชสำนักจึงไม่ต่างจากการส่งหนังสือไปลงถังขยะ กองซุนจ้านก็เลยได้แต่รอรอและรอกันต่อไป รออยู่นานไม่เห็นทัพรัฐบาลกลางยกมาช่วย เลยส่งหนังสืออีกฉบับให้เตียวเอียนพันธมิตรขอร้องให้ยกทัพมาช่วยเมืองปักเป้งคลี่คลายวงล้อมทัพอ้วนเสี้ยวผลก็คือพลนำสารถูกฝ่ายอ้วนเสี้ยวจับกุมได้เหมือนเดิม ในขณะที่กองซุนจ้านเชื่อมั่นว่ากำแพงเมืองปักเป้งแข็งแกร่งทนทาน เสบียงอาหารเพียงพอสู้ศึกได้เป็นปี และเฝ้ารอว่าไม่ว่าโจโฉหรือเตียวเอียนก็ต้องส่งทหารมาช่วยแน่นอน ฝ่ายอ้วนเสี้ยวก็ลอบขุดอุโมงค์ใต้เมืองปักเป้งมาโผล่อีกทีก็ในเมืองแล้วกองซุนจ้านจนมุมไม่มีทางเลือกสุดท้ายต้องสังหารลูกเมียแล้วเชือดคอตายตาม ความพ่ายแพ้ของกองซุนจ้านเกิดจากการวางยุทธศาสตร์ผิดเพราะความเชื่อมั่นแบบผิดๆเชื่อว่าหากกอบโกยทรัพยากรทุกอย่างมารวมไว้ภายในเมือง ก็จะสามารถต้านทานข้าศึกได้ยืดเยื้อยาวนาน ทำให้เลือกที่จะไม่ส่งทัพไปช่วยเมืองบริวารภายรอบ จนแต่ละเมืองทยอยยอมแพ้ต่ออ้วนเสี้ยวไม่ก็ถูกตีแตกได้โดยง่ายดายนำซ้ำเมื่อถึงตาจนรอความช่วยเหลือจากคนอื่นทั้งราชสำนักและจากเตียวเอียนโดยไม่ทราบสถานการณ์ภายนอกเลยว่าเป็นไปในทางทิศใด การรอความหวังที่เราไม่สามารถควบคุมได้นั้น มันก็ไม่ต่างจากความฝันลมๆแรงๆนั่นเอง ความผิดพลาดของกองซุนจ้านแต่ละครั้งเป็นเพราะเขามโนไปว่าทุกอย่างจะราบรื่นสวยงามอย่างที่ฝัน แต่ในความเป็นจริงเงื่อนไขต่างๆซับซ้อนกว่าที่เขาประเมินไว้ ในเบื้องต้นจึงโดนอ้วนเสี้ยวหลอกโกงกีจิ๋ว ในเบื้องปลายก็ถูกอ้วนเสี้ยวกู้แค้นแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไป บางครั้งที่เรามองอะไรง่ายกว่าความเป็นจริงจึงถูกความโลภและความกลัวครอบงำจนการรับรู้เท่าทันสถานการณ์นั้นบิดเบี้ยวนำไปสู่การวางแผนผิดทิศผิดทาง เพราะการเลือกเส้นทางผิดเพียงองศาเดียวในบางครั้งนั้น ย่อมส่งผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างมหาศาลทีเดียว ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆพรานส่องโลกขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.